แยกขยะก่อนทิ้ง ดีต่อโลก ดีต่อใจ ปัจจุบันปัญหาขยะกำลังเป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศ เนื่องจากปริมาณขยะที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนั้นมีจำนวนมาก สาเหตุเกิดจากการเพิ่มขึ้นของประชากร และการขยายตัวของชุมชนเมือง ทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และสภาพความเป็นอยู่ในสังคมอย่างมากมาย ซึ่งหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ได้ร่วมกันดำเนินงานเพื่อแก้ไขปัญหาการจัดการขยะมูลฝอยของประเทศอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าหากการจัดการขยะถือเป็นหน้าที่ของทุกคนที่ต้องร่วมมือกัน แนวทางหนึ่งที่ประชาชนสามารถมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหานี้ด้วยตัวเอง นั่นก็คือ การแยกขยะก่อนทิ้งค่ะ ประเภทของขยะแบ่งออกเป็น 4 ประเภท 1. ขยะอินทรีย์ หรือขยะมูลฝอยย่อยสลาย คือขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้เร็ว สามารถนำมาหมักทำปุ๋ยได้ 2. ขยะรีไซเคิล หรือขยะมูลฝอยที่ยังใช้ได้ คือวัสดุที่เหลือใช้ที่สามารถนำกลับมา reuse หรือรีไซเคิลได้ 3. ขยะทั่วไป หรือขยะมูลฝอยทั่วไป คือขยะที่ย่อยสลายไม่ได้และย่อยสลายยาก ไม่อันตรายและไม่คุ้มสำหรับการรีไซเคิล 4. ขยะอันตราย หรือมูลฝอยอันตราย คือขยะที่มีองค์ประกอบหรือปนเปื้อนวัตถุอันตรายชนิดต่างๆ แล้วขยะเหล่านี้เนี่ยต้องทิ้งลงถังสีอะไร ขยะอินทรีย์หรือขยะมูลฝอยย่อยสลาย ทิ้งลงถังขยะสีเขียว เช่น เศษอาหาร เศษผัก เศษเนื้อสัตว์ เปลือกผลไม้ และใบไม้ค่ะ ขยะรีไซเคิลหรือมูลฝอยที่ยังใช้ได้ ทิ้งลงถังสีเหลือง ขวดพลาสติกหรือถุงพลาสติก ขยะทั่วไปหรือมูลฝอยทั่วไป ทิ้งลงถังขยะสีน้ำเงิน เช่น ซองขนม กล่องโฟม ถุงพลาสติก ภาชนะปนเปื้อนอาหาร พลาสติกห่อลูกอม สุดท้ายขยะอันตรายหรือมูลฝอยอันตราย ทิ้งลงถังขยะสีแดง เช่น ถ่านไฟฉาย หลอดฟลูออเรสเซนต์ และแบตเตอรี่ ขยะของเราทุกชิ้นล้วนมีมูลค่ามากกว่าที่เราคิด เช่น ขยะกระดาษ ทั้งกระดาษหนังสือพิมพ์ กระดาษขาว หรือเศษกระดาษ มีราคาต่อกิโลกรัมตั้งแต่ 2.3 ถึง 6.5 บาท ขยะพลาสติก พลาสติกขวดน้ำ และขวดน้ำขุ่น ราคาประมาณ 13-20 บาท ส่วนขยะแก้วอยู่ที่ 1 บาท แต่ถ้าเป็นขวดแก้วแอลกอฮอล์พร้อมกล่อง ราคาเริ่มต้นที่ 7-13 บาทเลยนะคะ และขยะโลหะหรืออโลหะ จำพวกอลูมิเนียม กระป๋องอลูมิเนียม ราคาตั้งแต่ 50-55 บาท ถือว่าสูงมากๆเลย ถ้าเราอยากหารายได้เสริม การแยกขยะเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีเลย ทั้งเป็นการลดปริมาณขยะและเพิ่มรายได้ให้ตัวเองอีกด้วย ประโยชน์ในการแยกขยะ 1. ช่วยลดปริมาณขยะ เพราะเมื่อแยกวัสดุที่มีประโยชน์ออก เช่น แก้ว กระดาษ โลหะ พลาสติก จะเหลือปริมาณขยะที่ต้องกำจัดหรือทำลายน้อยลง 2. ประหยัดงบประมาณในการกำจัดขยะ เมื่อปริมาณขยะจริงที่ต้องกำจัดหรือทำลายน้อยลง ส่งผลให้งบประมาณในการเก็บขนและกำจัดขยะน้อยลงไปด้วย ทำให้สามารถนำงบประมาณที่เหลือไปพัฒนาด้านอื่น เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ประชาชนได้อีกด้วย 3. สามารถนำวัสดุหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ หรือ รีไซเคิล เช่น แก้ว กระดาษ โลหะ และพลาสติก 4. ลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและพลังงาน เนื่องจากสามารถนำวัสดุประเภทแก้ว กระดาษ โลหะ พลาสติก มารีไซเคิลเพื่อใช้ประโยชน์ใหม่ ทำให้ลดการสิ้นเปลืองทรัพยากรธรรมชาติและพลังงานอีกด้วยค่ะ 5. ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม หากขยะมีปริมาณลดน้อยลง สิ่งแวดล้อมก็จะมีคุณภาพที่ดีขึ้น สะอาด และปลอดภัยต่อสุขภาพของประชาชน ดังนั้นเราทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดปริมาณขยะได้ง่ายๆด้วยตัวเอง โดยการแยกประเภทของขยะก่อนนำไปทิ้งถังขยะในที่สาธารณะทุกครั้ง เพื่อให้เกิดความสะดวกต่อการคัดแยกขยะก่อนนำไปกำจัดหรือใช้ประโยชน์ต่อไป ซึ่งหากปริมาณขยะลดน้อยลง ก็ส่งผลให้คุณภาพสิ่งแวดล้อมของประเทศดีขึ้นอีกด้วยค่ะ